สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
นะครับก่อนอื่นผมก็กราบ สวัสดี พ่อในพ่อแม่พี่น้อง ทุกคน พี่พี่น้องๆลุงป้านะคนแก่ๆเลยที่ให้กำลังใจผม ที่คิด ที่คอยเป็นกำลังใจ ให้กับผมผมก็ขอบพระคุณมากๆครับ ที่ผมบอกสาเหตุว่าที่ผมได้หนีมาประเทศ อะไรครับ หนึ่งสาเหตุที่ผมหนีมาเพราะผมไม่ได้รับความเป็นธรรม จากการพิจารณาคดี ของศาลครับ ผมไม่ได้รับการประกันตัวคนเดียว อาจารย์รวดได้ประกันตัวคดีพยายามฆ่า เจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ได้ประกันตัวแต่ผมคดี ปล้นกับก็ฟ้องว่าปล้น อาวุธปืนผมไม่ได้ประกัน ถึงแต่ว่า นักวานกับ กระบวนการยุติธรรมของไทย อัยการบอยพงศ์วิพัฒน์อัยการพงศ์พงศ์วิพัฒน์นะครับและก็ประธานติง สมใจหนุนเกลี้ยง ดาบติ๊ก ธีรวุฒิจันแก้ว จ่าธิเบกสมมิตร และพอจรวด อัยการทั้งไม่ควง ตั้งตั้งที่เป็นผู้รวมวางเป็น ในการไปปล้นครั้งนี้และก็ไปกันในการไปไปปล้นครั้งนี้ครับ อืมเขาตัวมาผมก็โยนก่อนแล้วครับ แล้วก็ไปพร้อมกัน ผมก็ยอมรับความจริงเลยครับวันนี้ ว่าผมเป็นคนไปเองครับวันนั้นที่ไปปล้น แล้วก็ไปกับเนี้ย ทุกคนที่ผมกล่าวถึงครับ ที่ผมอยากทำไม่ได้เลยแต่ก็ไม่เอามา มาฟ้องแต่ตั้งไม่ไม่ฟ้องแต่ตั้งที่ก็รู้กันอยู่เป็นครับ รู้กันตัวเป็นคดีดังครับ ผมอยากให้พี่น้องชาวไทยได้ช่วยกันเล่เนี่ยแหละคนเดียวเบี้ยไปคืออัยการบอยครับคนเดียวเบี้ยไปแล้วกันที่ว่า ไปข่มขู่อัยการผู้นั้นนั้น ไม่ใช่ผมครับผมไม่เคยข่มขู่ใคร และไม่ได้ไปข่มขู่ท่านอัยการคนนั้นเลยครับ ผมสงสัยว่าน่าจะเป็นผู้ว่างลายเผื่อไว้ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้วิสามัญผมเลยกันกันเกรงทำเขียนจดหมายผมกู้และได้ทำงานอัยการเมื่อมีกล้องยังผิดแต่ได้ตันไม่เล่ครับตันกันตันโตกู้ ไปนั่งมึนอยู่เลยครับตันเล่เลยครับ ว่าเคยกู้ตัน ซึ่งอีกอย่างนึงครับ ที่ว่าผมไปวันนั้นที่ว่า จุดประทางครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจไปเพื่อวิสามัญผม พอตำรวจปาปากกาผมมีปัญหา อ่ากับ วิรัตจีนเมือง เรื่องที่ว่าไป อ่าไปจับกุมเอาปืนไปจี้ก็ผมพาชาวบ้านไปร้องโรงพักเล่ได้ตามในก้าวครับแต่ผม พาชาวบ้านไปไป อ่าประท้วง อย่าแจ้งความ ซึ่งพี่น้องแล้วนั้นไปยิงเอ็มเจ็ดเก้าได้ผมเป็นที่ว่านัด ผมนับนับได้ครับ ถึงผมยังยิงกิจก้าเจ้าหน้าที่ตามเลยเจ้าหน้าที่คนเดียววิ่งนี่ผมนะคนนั้นแต่ว่าแกขึ้นมาเลยเลยครับผมวิ่งเอาเอ็มจุกวิ่งเข้าไปห้างครับ เดี๋ยวผมยิงขึ้นกว่าถ้าผมยิงแกแกตายแล้วแกกล้ารับไหมว่าแกตายเลยถ้าผมยิงอ่ะผมจ่อเต็มลังเลยแต่ผมมืดขึ้นกว่านั่นนี่ครับ ผมถือว่าพอเขาไม่อยากจะตูผม ก็เป็นเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ผมคนกระทำความผิดผมก็ยอมรับ ผมก็ไม่กล้าก็เพราะว่าเขามีลูกมีเมีย ถึงไม่ได้ต่อสู้เจ้าหน้าที่เลยครับผมยิงขึ้นกว่านะครับยิงแล้วเล่นลบเลขนี่ต้อยครับผม ถึงพี่น้อง ช่วยเล่ว่ากฎหมายไทย มันเป็นแบบไหน แต่ยังมีโรคน้ำเหลือง ที่ผมพูดให้ให้ฟัง ยังมีเลยครับ แต่อยากให้ดำเนินการเรื่องนี้ก็อัยการบอยกับพวกนี้ครับ เดี๋ยวผมพร้อมที่จะเดินไปมอบตัว รับ ตามกระบวนการยุติธรรมครับ แต่ตั้งก็ยังไม่ ป้าอัยการบอยมาพิจารณาคดีนะครับนะ ผมก็ ไม่ ไม่ไปครับพี่น้อง บอกเนี่ยผมไม่ไป <laughs> ทั้งไปก็เอาเป็นรอบรอบประธานเลยผม แต่ครับผมไม่ไปลอยเบอร์เด่นครับ จัดเจนลอยเบอร์เด่นแน่นอน เพราะในเมื่อความเป็นธรรมไม่มีผมก็ไม่ไม่ไป ผมก็ตั้งทำผิดพลาดประการใดก็เอาไป กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย ผมก็ไม่เคยคิดแต่ว่าจะต่อสู้เลยหรอกครับ อย่าผิดพลาดประการใดถ้าพ่อแม่เจ้าได้เดือดร้อนหรือพี่น้องที่บ้านท่าเดือดร้อนครับผมก็กราบประทานโทษครับ ทุกๆทีนะครับ ขอบพระคุณครับ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ